อาครับผม
โอเคครับต่อ ต่อมาเราจะมาดูกันนะครับว่าตัวอย่างต่อไปเนี้ยคืออะไรนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าถ้าผมพูดมาเนี่ยทุกคนจะต้องอ๋อ เพราะว่ามันเป็นตัวอย่างยอดฮิต และทุกคนเนี่ยมักจะตั้งคำถามเป็นอันดับแรกๆเลยเวลาพูดถึงอวัยวะที่ไร้ประโยชน์อ่ะ นั่นก็คือใส้ติ่งครับหมอ ใส้ติ่งฮะ เป็นตัวอย่างยอดฮิตเลย ถูกไหมฮะหมอ
ใช่ ๆๆมันมัน
หมอเคยเจอคนไข้ คนไข้ถามบ้างไหมฮะ เกี่ยวกับใส้ติ่งอะไรเงี้ย
เอ่อ เมื่อก่อนจะเคย ถ้า ถ้า ถ้าจะมีเคยได้ยินนะ วันก่อนว่าคนไข้ เมื่อก่อนน่ะเวลาผ่าท้องคลอดเขาจะผ่าใส้ติ่งไปด้วยเลย
อืม
ใช่ไหม น่าจะเคยได้ยิน อาๆ
โอ้ อันนี้ผมเพิ่งรู้เลยนะความรู้ใหม่
ประมาณ
คือหมายความว่าเขาเขา
อาเมื่อก่อน
เขา เขาแนะนำให้คนที่ผ่าท้องคลอดแบบว่าผ่าใส้ติ่งไปด้วยเลยไหมอย่างเงี้ยเหรอ
คือคือ ไม่ ๆ ๆ เขาไม่ได้แนะนำ หมายถึงว่า
<chuckles> โอเคโอเค
คนไข้อะเวลาผ่า คนไข้เวลา เวลาไปผ่าคลอดอะ เขาบอกว่า เฮ้ย หมอช่วยทำใส้ติ่งไปเลย
อ๋อ
ผ่าไส้ติ่งให้
อ๋อคือคือ
อา
คือผ่าแล้วก็ก็ทีเดียวไปเลยเอา
ตัดไปเลย ใช่ เปิดท้องเอาลูกออกแล้วไง ก็มันยังไงก็เห็นใส้ติ่งอยู่แล้ว
อ๋อ <chuckles>
ก็ตัดออกไปเลยประมาณนั้น
อ๋อ อ๋อโอเค
อาแต่ว่า แต่ว่าเดี๋ยวนี้ concept มันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วนะ เดี๋ยวเนี้ย
ครับ ก็คือใส้ติ่งเนี่ยมันยังไงนะหมอ
โอเคครับผม เอ
คือมันมัน มันเป็น เป็นไปเป็นมายังไง ทำไมมันถึงถูกเคป
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราทำความรู้จัก รู้จักใส้ติ่งกันก่อนนะ
อ่า
ใส้ติ่งนี่คุณอาจจะนึกไม่ออก
ครับ ครับ ครับ
คืออะไร ใส้ติ่งนี่ก็เป็น มันเป็นส่วนหนึ่งของทางเดินอาหารนะ มันเป็นลักษณะของ ลักษณะของมันคือเป็นท่อปลายตัน ยาวประมาณสัก สามถึงสี่ นิ้วอะ
อืม
ทีนี้ที่มันอยู่ก็คืออยู่บริเวณส่วนต้นของหลับ ของลำไส้ใหญ่ ทีนี้ ทีนี้ Darwin น่ะ เขา เขา raise ขึ้นมาว่า ไอ้ใส้ติ่งเนี่ยมันเป็นอวัยวะที่หลงเหลือจากบรรพบุรุษกินพืชของเรา
ครับ
นะ พอเรา พอเราเปลี่ยนมาเป็นกินสัตว์เนี่ย มันก็หมดประโยชน์ไป มันก็จะเล็กลงประมาณนั้น ทีนี้ ทีนี้ใส้ติ่งเนี่ยจริง ๆ มันเป็นอวัยวะที่ ที่ซับซ้อนนะ อ่ามันไม่ใช่
ครับ
มันไม่ใช่ มันไม่ใช่แบบเป็นพื้นฐานแบบง่าย ๆ อะ แล้วก็มัน
ครับ
มันซับซ้อนไง มันมี มันมีเส้นเลือด เส้นเลือดมาเลี้ยงของมันด้วย เส้นเลือดที่มาเลี้ยงตัวใส้ติ่งด้วย เป็น เป็นชื่อเส้นเลือดของใส้ติ่งเลยนะ แล้วก็ผนัง
ครับ
ไอ้ตรงผนังของใส้ติ่งเนี่ย มันมีเนื้อเยื่อต่อมน้ำเหลือง
อืม
ซึ่ง ซึ่งมี มีหน้าที่สร้างภูมิคุ้มกันให้เรา ทีนี้ อ่า เขาจะเรียกในทางแพทย์ว่าเป็น Gut Associated Lymphoid Tissue ชื่อย่อว่า
ครับ
จี เอ แอล ที Gout เราก็เรียกเล็กสั้น ๆ ว่า Gout
อ๋อ อันนี้เกี่ยวกับโรคเกาต์ด้วยไหม
อา
มันคนละเรื่องนะ
ไม่ใช่ ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว คนละเรื่อง <chuckles>
<laughs> โอเคโอเค โอเค โอเคต่อเลยฮะ
ทีนี้ไม่ หน้าที่ของมันก็คือเป็น เป็น Lymphoid Lymphoid Tissue ก็คือหน้าที่สร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย ที ทีนี้มันจะมี
ครับ
มันจะมี มีปี สองพันเจ็ด อะ ซึ่ง ซึ่งก็นานนะ มันตีพิมพ์ไว้ มันตีพิมพ์เรื่องว่าประโยชน์ของใส้ติ่งนะ บอกว่าอีก อีกหน้าที่อย่างหนึ่งเนี่ย เขาค้นพบว่ามันเป็น ใส้ติ่งเนี่ยคอยสนับสนุนการเจริญเติบโตแบคทีเรียดีนะของลำไส้
อืม
แบคทีเรียที่ดีในลำไส้ อา เป็นประโยชน์ให้ลำ
คือ
ลำไส้ ใช่
สิ่งที่หมอบอกมาเนี่ยมันจะมีอยู่ อ่า สอง พ็อยนต์แล้วกัน พ็อยนต์ที่ หนึ่ง ก็คือหมออะบอกว่า อ่า ผนังไส้ติ่งอะมันมีต่อมน้ำเหลืองที่เอาง่าย ๆ ว่ามีบทบาทสำคัญในการสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายเลย ถูกไหมครับ
ใช่ๆ
อา
เดี๋ยวคนก็จะเข้าใจว่า เฮ้ย พอตัดไส้ติ่งแล้วภูมิคุ้มกันไม่ดีหรือเปล่า อ อ ไม่ใช่นะครับ
อาเออ
คือหมายถึงว่าในลำไส้เนี่ยมันมี มันมีไอ้ตัวเนื้อเยื่อต่อมน้ำเหลืองนี้อยู่แล้ว อยู่เยอะแล้วในลำไส้ ในลำไส้เล็ก มีอยู่เยอะอยู่แล้วนะครับทีนี้ไส้ติ่งมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่สามารถสร้างภูมิคุ้มกันได้
อืม
โอเค ผมเคลียร์ตรงนี้ก่อน
อ๋อ โอเค เอางี้
อาๆโอเค
คือ คือหมายความว่า ไส้ติ่งเนี่ยมันเหมือนเป็นตัวเสริมอะ เอาง่าย ๆ
อาๆ
คือคือ คือมี มี มีไว้ก็ ก็โอเค ช่วยในการ ในแง่ของการเสริมสร้างแล้วกัน
ใช่
แต่ว่าการไม่ การไม่มีมัน หรือการที่เราตัดมันออกเนี่ย ในแง่หนึ่งก็คือเราอะมีไอ้สิ่งที่ทำหน้าที่ตรงนั้นน่ะอยู่แล้วด้วยในลำไส้ ลำไส้ ลำไส้เล็กถูกไหมครับ?
เออ ใช่ครับ
ถูกไหม โอเค ๆ อ่า ทีนี้ประเด็นที่ สอง ก็คือหมอก็บอกว่า อีกทั้งเนี่ยจากการศึกษาในปี สองพันเจ็ด ที่ได้ตีพิมพ์เนี่ยนะครับ ก็คือพบว่าไส้ติ่งเนี่ยมันมีประโยชน์ในการสนับสนุนการเจริญเติบโตของแบคทีเรียในลำไส้ ถูกไหมครับ?
อ่า แบคทีเรียดีนะ ในลำไส้มันมีแบคทีเรียดีกับแบคทีเรียไม่ดี
แบคที อืมก็คือสนับสนุนแบคทีเรียตัวดี
อาคือแบค แบค คือ คือแบค สนับ สนับสนุนยังไง หมายถึงว่าสนับสนุนคือเวลาร่างกายได้แบคทีเรียที่ไม่ดีเนี่ย
ครับ
ร่างกายมันพยายามจะขับออก
ครับ
จะขับแบคทีเรียที่ไม่ดีออก ทีเนี้ย
อืม
ถ เวลาขับเนี่ยมันจะขับ คือลำไส้มันก็บีบตัวไง แต่บีบตัวการชะล้างออกไปจากลำไส้เนี่ย ทีนี้ไอ้ไส้ติ่งเนี่ย แบคทีเรียดีมันจะเข้าไปหลบอยู่ เป็น safe house ของแบคทีเรียดี
ครับ
แล้วก็ร่างกายก็ชะล้างแบคทีเรียไม่ดีออกไป แล้วก็มันก็จะเหลือแบคทีเรียดี ตอนหลังพอ พออาการคนไข้ เอ่อ พอร่างกายเราขับแบคทีเรียไม่ดีออกไปหมดแล้วเนี่ย แบคทีเรียดีที่เหลืออยู่มันก็จะเจริญขึ้นมาใหม่
ครับ
อา ประมาณนั้นน่ะ
อืม โอเค คือสิ่งที่หมอพูดมาเนี่ย มันคล้าย ๆ กับข้อมูลที่ผมไปเจอมาครับ เอ่อ คือผมไปเจอข้อมูลที่ อ่า หมอพูดไปเมื่อกี้เลย แต่ว่า อ่า คนนี้เขาชื่อนัก เขา เอ่อ เขาเป็นนักชีววิทยาที่ชื่อว่า โจนาธาน ซาฟาตี้ ผมไปฟังบรรยายเขามาครับหมอ คือเขาก็บอกด้วยว่า เขาเนี่ยนะ ตัวเขาเองเนี่ย เขาก็คิดว่าสิ่งหนึ่งที่ถูกค้นพบในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย ก็คือ อ่า ไส้ติ่งเนี่ยมันถูกใช้เป็น safe house ของแบคทีเรียดี อย่างที่หมอบอกเลยนะครับ คือเขากำลังจะบอกว่าแบคทีเรียในร่างกายของมนุษย์เนี่ย เยอะพอๆกับเซลล์ของมนุษย์เลย แต่ส่วนใหญ่ของแบคทีเรียเนี่ยมันดีต่อเรา แล้วทีเนี้ยก็คือว่าอย่างที่หมอบอกก็คือหากเราได้รับการติดเชื้อในลำไส้เนี่ยนะครับ ลำไส้ของเราจะถูกชะล้างนะฮะชะล้างก็คือเราขับแบคทีเรียที่มันไม่ดีเนี่ยออกไปแต่กระนั้นก็ตามเนี่ยไอแบคทีเรียดีมันโดนขับออกไปด้วยไงครับท่านผู้ฟังฮะแล้วทีนี้เนี่ยพอมันออกไปเนี่ยเอ้าร่างกายเราก็ขาดแบคทีเรียดีแล้วสิครับทีนี้ทำไง ทีนี้นี่แหละครับคือไส้ติ่งเป็นพระเอกของช็อตนี้เลยก็คือว่าหลังจากที่แบคทีเรียดีทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยมันถูกขับออกไปพร้อมกับแบคทีเรียไม่ดีเนี่ยเอาง่ายๆผมจะพูดภาษาบ้านๆนะ ไอ้ตรงไส้ติ่งอ่ะมันเป็นเหมือนหลุมหลบภัยครับ มันเป็นเหมือนหลุมหลบภัยของแบคทีเรียดีจำนวนหนึ่งที่ ไม่ถูกขับออก นะครับเป็น safe house พอมันไปอยู่ตรงนั้นเนี่ย ด้วยเหตุนี้เนี่ย แม้ว่าร่างกายเราจะถูกแบคทีเรียขับแบคทีเรียดีออกไปแล้วเนี่ยเราก็จะ reproduction reproduction ก็คือเพิ่มจำนวนของแบคทีเรียดีกลับมาได้ใหม่ครับ จากไอแบคทีเรียที่ไปหลบหลบอยู่ในหลุมหลบภัยตรงนั้นอ่ะมันก็จะค่อยๆมีลูกมีหลานนะฮะถ้าพูดภาษาเราค่อยๆมีลูกมีหลานออกมาปุ๊บแล้วร่างกายเราก็จะมีปริมาณของแบคทีเรียดีที่กลับมามีประโยชน์อีกครั้งหนึ่งกับเรา ผมสรุปถูกไหมหมอ
ใช่ครับสรุปโอเคครับ
โอเคครับ
ครับ
ก็ดังดังนั้นนะครับ เอ่อมันจึงเป็นวาทกรรมอย่างมากนะครับที่เราจะยังคงเอาไอ้ไส้ติ่งเนี้ยมาเป็นหนึ่งหลักฐานสนับสนุนวิวัฒนาการแล้วไปอ้างว่ามันไร้ประโยชน์นะครับแล้วสองมันยิ่งเป็นอ่าตรรกะวิบัติมากเลยในการที่เราจะเอาไส้ติ่งเนี้ยมาโทษหรือว่าแซะคนที่เขาเชื่อพระเจ้าด้วยซ้ำไปว่าเอ้ยทำไมพระเจ้าต้องสร้างสิ่งที่ มันไม่มีประโยชน์เลยอ่ะมาให้เราถ้าถ้าเราอ่าถ้าพระเจ้าสมบูรณ์แบบสร้างสิ่งที่สมบูรณ์แบบทำไมต้องมีไส้ติ่งตรงนี้เนี่ยจึงบ่งบอกว่าเอ่อเราเนี่ยไม่รู้จักมันต่างหากนะฮะแต่ว่าการศึกษาเพิ่มเติมความรู้ที่มากขึ้นก็เพิ่งมาบ่งบ่งบอกเราในภายหลังถูกไหมครับหมอ
ครับนี่มันจะมีตรรกะเบี้ยวๆอีกอันหนึ่งนะของวิวัฒนาการนะ ก็คือ
ครับ
ไอ้ มันจะมี มันจะมีมันจะมี บรรพบุรุษสมมติเขาเขาอ้างว่าเออบรรพบุรุษเรามาจาก ape ใช่ไหม
อ่าอ่าใช่
มันมันจะมี ape บางบางบางสายพันธุ์ที่ไม่มีไส้ติ่ง
อ่าอ่า
แต่อ่าแต่ว่าไอ opossum มันจะมี
ครับ
มันมีสายพันธุ์ชื่อ opossum opossum คือต่ำกว่า ape อีก
อ่า
โอพอสซัมดันมีไส้ติ่ง แล้วก็เอฟเอฟเอฟที่เหนือกว่า
อ่า
opossum ไม่มีไส้ติ่งแล้วก็ดันมามีไส้ติ่งที่มนุษย์
เอ้า คือ
ใช่ไหม
คืออยู่ดีมามาแจ็คพอตมาโผล่เราเลย
เออมันมัน skip กระโดดกระโดดบางสายพันธุ์ไปได้ยังไงอันนี้มันก็เป็นเข้าใจไหม
อย่างนี้ไหม อ๋อ เออเออ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอขออธิบายให้ผู้ฟังได้เข้าใจก็คืออ่าคุณผู้ฟังฮะ
เออ
คือมนุษย์เนี่ยตามตามหลักของวิวัฒนาการที่เขาอธิบายกันนะนะมนุษย์เนี่ยคือมาจาก ape ถูกไหมครับก็คือมันจะมีมันจะมีอ่า คิดภาพเป็นไทม์ไลน์นะฮะมนุษย์อยู่ตรงปลายย้อนกลับไปจะเป็น ape ถูกไหมฮะ ape ก็คือลักษณะเหมือนลิงอ่ะเป็นลิงไร้หางแล้วย้อนกลับไปอีกมันก็จะเป็นตัวอ่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดหนึ่งก็คือ possum แต่ทีเนี้ย ไอจากการศึกษาเพิ่มเติมเนี่ยเขาพบว่าใน ape ที่มันควรจะเป็นบรรพบุรุษก่อนหน้าเราฮะ มันมันไม่มีไส้ติ่ง แต่พอศึกษาย้อนกลับไปอีก ไอตัวที่มันอยู่ก่อนหน้า ape ที่ควรจะเป็นบรรพบุรุษที่ ape มากลับมีไส้ติ่ง พอเข้าใจไหมฮะ คือคือคือมันมันมันกลายเป็นย้อนแย้งไงครับว่าถ้าเกิดว่าเราวิวัฒนาการอะมาจากเอ่อแยกสายมาจากตัวตัว possum ที่เป็นบรรพบุรุษ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ย มันก็ควรจะ อ่าตกทอดมายัง ape ด้วยไงฮะ อ่าไส้ติ่งมันควรจะยังคงค้างอยู่ใน ape ด้วยสิ เพราะว่าไอ ape มาจากตัวนั้นอีกทีไง แล้วดังนั้นเนี่ยเราจึงมีไส้ติ่งไงด้วยเหตุผลเนี้ยแต่ถ้าว่ามันมันย้อนแย้งตรงที่ว่าอ้าวไปดู ape ก่อนหน้าเราปุ๊บเอ้ยไม่มีไส้ติ่งเฉยเลยไอ ape ที่ควรจะเป็นบรรพบุรุษที่เราเราแยกมา มันมันไม่มีไส้ติ่งฮะเอาแสดงว่าไอ ape ตัวนั้นอ่ะ การคัดเลือกทางธรรมชาติไปกำจัดให้มันแล้วสิ แล้วอยู่ดีมันมาโผล่อะไรเราประมาณเนี้ยถูกไหมฮะหมอ
ใช่ครับ ใช่ มัน มันตลกมากเลยอะ
อ่า อ่าอ่าอยู่ดีมัน
<chuckles>
skip เก็บไส้ติ่งมาโผล่มนุษย์อ่ะ
อา อืม
ทั้งทั้งที่มันควรจะถ้ามันเป็นร่องรอยที่หลงเหลือของวิวัฒนาการมันก็ควรจะหลงเหลือกันมาเป็นสายเป็นสายเป็นสายถูกไหมฮะ
ใช่ เพราะว่าเรายังมีไง มนุษย์ยังมี
อืมเพราะเราอ่า
อา
เพราะเพราะเรายังมีเรายังไม่ถูกกำจัดออกไปในทัศนะของวิวัฒนาการอ่ะ ถูกไหมมันจะเป็นข้างค้างไงข้างอ่า
ใช่ใช่
โอเค เข้าใจละเข้าใจละครับ โอเค ประเด็นนี้ถือว่าเคลียร์นะหมอมีมีเพิ่มเติมไหมหรือว่าประมาณนี้น่าจะเคลียร์ละ
ผมว่าประมาณนี้น่าจะเคลียร์นะ ไปต่ออีก
อ่า
อืม อีกอันอื่นดีกว่า
อ่าขยี้ขยี้น่าจะโอเคแล้วอ่าเดี๋ยวเราไปต่อไปแบบรวดเร็วเพิ่มขึ้นนะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยอ่ามาดูตัวอย่างต่อไปนะฮะผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็คงจะมีประสบการณ์ที่เกี่ยวกับกับอ่า